นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ ท่านผู้ฟังบ้านเมืองที่เข้าสู่ยุคข้าวยากหมากแพงเนี่ยไม่ว่าจะเป็น สิ่งของเครื่องใช้อาหารการกิน รวมถึงน้ำมันรถมันก็ขึ้นราคาขึ้นมาอย่างพรวดพราด คนส่วนใหญ่ก็เดือดร้อนเพราะว่ารายได้ไม่เพิ่มแต่ว่ารายจ่ายเนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆคิดแล้วก็เหนื่อยแทนรัฐบาลที่ต้องหาทางแก้ไขกับปัญหาที่กล่าวมาอย่างเร่งด่วน แต่ช่วงระหว่างที่แก้ปัญหานี้ ก็ดันมีข่าวออกมาเป็นระยะว่าข้าวก็จะขึ้นน้ำตาลก็จะขาดแคลน แถมน้ำมันก็ยังไม่ตรึงราคาข่าวนี้สร้างความปั่นป่วนให้กับคนกินคนใช้อย่างมาก โดยเฉพาะบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่หวังตักตวงกำไรถึงขั้นกักตุนสินค้ากันไม่ยอมมาออกมาขาย และนี่เองก็คือที่มาของเรื่องนี้ คือบ้านเกิดของคุณนิตยาเนี่ยอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร หมู่บ้านที่แกอยู่นี่ห่างไกลความเจริญมากร้านค้าสะดวกซื้อที่ขึ้นเป็นดอกเห็ดในกรุงเทพตอนนั้นยังไม่มีโผล่ที่นั่นเลยสักแห่ง ผู้คนก็ไม่มีโอกาสได้เลือกซื้อของตามความต้องการ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะหาร้านซื้อไม่ได้เพราะว่าที่นั่นยังมีเรือนไม้ขนาดใหญ่ที่ปลูกอยู่ในหมู่บ้าน คนแถวนั้นเขาเรียกกันว่าร้านขายของชำซึ่งมีเจ๊ขุมเนี่ยเป็นเจ้าของ เจ๊ขุม น้ำมันพืชขวดนึงเส น้ำมันไม่มีหรอกตอนนี้ขาดตลาดนะ รออีกสองวันแล้วกันค่อยกลับมาซื้อใหม่ ร้านของเจ๊ขุมเป็นร้านขายของชำร้านใหญ่ ร้านนี้จะมีทั้งกะปิน้ำปลาข้าวสารอาหารแห้ง แถมมีของสดขายอีกด้วย คนที่อยู่ในละแวกนั้นก็เลยไม่มีใครไปซื้อของที่ร้านอื่นเพราะมาที่ร้านเจ๊ขุมที่เดียวนี้ได้ครบ อ่าได้ของครบทุกอย่างเลย ร้านค้าที่เคยมี หลายร้านแถวนั้นภายหลังก็พากันปิดตัวไปตามๆกัน เพราะไม่มีใครเข้าไปซื้อเจ๊ขุมก็เลยเป็นแม่ค้าเพียงคนเดียว ที่ค้าขายของให้กับผู้คนเกือบร้อยหลังคาเรือน เจ๊ลูกค้าเยอะทุกวันเลยนะใช่ วันๆเจ๊ไม่เคยได้นั่งพักเลยเพราะขายของตลอด <laughs> แต่ก็ดี ก็ดีสิเพราะเจ๊จะได้รับเงินตลอดใช่ไหมล่ะแหมรู้ทันจริงนะ ด้วยเหตุนี้เจ๊ขุมก็ขายสินค้าที่จำเป็นอยู่เจ้าเดียว อ่า และเหตุนี้เองทำให้เจ๊สามารถควบคุมตลาดในหมู่บ้านได้ทั้งหมด ในช่วงเศรษฐกิจปกติทุกคนก็สามารถซื้อหาของที่ต้องการได้หมด แต่เมื่อสถานการณ์บ้านเมืองและเศรษฐกิจประเทศเปลี่ยนแปลงไปอย่างที่เป็นอยู่คือก้าวเข้าสู่ยุคข้าวยากหมากแพง สินค้าทุกอย่างก็ขึ้นราคา การมาซื้อขายที่ร้านเจ๊ขุมก็เปลี่ยนไปแล้วก็มักจะไม่ได้ของครบตามที่ต้องการ เจ๊ขุมซื้อข้าวสารหน่อยสิข้าวสารหมดแล้วล่ะ เจ๊รอให้เขามาส่งอยู่คงจะต้องรออีกสักสี่ห้าวันนะถึงจะมา อ้าวเจ๊แล้วช่วงนี้ผมจะกินอะไรกันล่ะก็กินมาม่าไงเลือกเอาเลยว่าจะเอารสไหนมาม่าร้านเจ๊ยังมีขายอยู่อีกเพียบ ของที่คนมาซื้อแล้วเจ๊ขุมบอกไม่มีสิ่งนั้นก็คือน้ำมันพืชน้ำตาลและข้าวสาร ซึ่งเป็นของที่จำเป็นสำหรับผู้บริโภคเพราะว่าทุกคนต้องกิน แต่เมื่อมาซื้อกลับไม่ได้หลายคนก็จำใจผิดหวังแล้วก็ เฝ้ารอให้ถึงวันที่เจ๊ขุมนัดให้ไปซื้อ และเมื่อถึงวันนั้นเจ๊ขุมก็สามารถ ขนของออกมาขายได้ เพราะของนะความจริงมันก็อยู่ภายในร้านน้องแกนั่นแหละไม่ได้หมดหรือว่าขาดตลาดอย่างที่แกบอกกับคนที่มาซื้อไปหรอก อ่า มีข่าวว่าข้าวสารน้ำมันพืชแล้วก็น้ำตาลจะขาดตลาด เอาของที่มีอยู่ไปเก็บไว้หลังร้านก่อนดีกว่า แล้วค่อยรอเวลาเอาออกมาขายใหม่ในราคาที่มันแพงกว่านี้ <laughs> ไม่รวยคราวนี้จะไปรวยคราวไหนกันวะ <laughs> เจ๊ขุมเนี่ยเป็นแม่ค้าหัวใสเห็นแกได้ แกก็ไม่สนใจว่าใครจะเดือดร้อนเพราะสมองของแกคิดจะเพียงเรื่องค้ากำไรจะทำยังไงให้ขายของได้ในราคาที่ถูกกว่าทุน ทันทีที่เจ๊ขุมรู้ข่าวว่าน้ำมันพืชข้าวสารน้ำตาลทรายจะขึ้นราคา แกก็รีบไปหาซื้อมากักตุนแล้วก็เก็บของสามอย่างที่อยู่มีอยู่ในร้านเนี่ยจนหมด จากนั้นก็รอเวลาที่จะนำมาขายด้วยราคาที่มากกว่าเดิม เจ๊ น้ำมันพืชมาอย่างอ่ะมาแล้วแต่ว่าราคามันไม่ได้เท่าเดิมนะเพราะว่าไปรับเข้ามาแพงกว่าเก่าเยอะ อ้าวแล้วขวดละเท่าไหร่ละจ๊ะขวดละเจ็ดสิบหา น้ำมันอะไรขวดละตั้งเจ็ดสิบโอ้ยแพงจังเลยเจ๊ก็ใช่อะสิแต่เจ๊ก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ เจ๊ซื้อมาแพงก็ต้องขายแพงแบบนี้แหละ แล้วนี่จะเอาหรือไม่เอาล่ะถ้าไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะ เอา เอาสิ ถึงแพงก็ต้องซื้อเพราะถ้าไม่มีน้ำมันจะทอดจะผัดอะไรทำไงอ่ะฉันซื้อขวดนึงก็แล้วกัน น้ำมันพืชจากเดิมขวดละสี่สิบสามกลายเป็นเจ็ดสิบขึ้นมาอีกเท่าตัว คนที่ซื้อก็บ่นกันระงมแต่ก็ต้องยอมควักเงินจ่ายไปด้วยสีหน้าละห้อย แต่ผู้ที่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ก็คือเจ๊ขุมพอนั่งนับเงินจนมือไม่ว่าง สามสิบสี่สิบเจ็ดสิบ <laughs> ต้นทุนสามสิบบาทขายได้ตั้งเจ็ดสิบโอ้โหกำไรมหาศาล <laughs> ข้าวสารมายังอะเจ๊ มาแล้วแต่ว่าแพงขึ้นหน่อยนะแพงก็ต้องซื้อถุงละเท่าไหร่ละเจ๊หอมมะลิถุงละห้าโลสี่ร้อยยี่สิบนะโอ้แม่เจ้านี่ข้าวหรือทองกันแน่เจ๊ ทำไมมันแพงอย่างนี้เรา ก็ข้าวมันขึ้นราคา แพงหูฉี่ยังกับอะไรดีแกก็น่าจะรู้นี่นะขนาดเจ๊ขายเอากำไรไม่ถึงสิบบาทถ้าเจ๊บวกกำไรมากกว่านี้มีหวังพวกแกไม่มีเงินจะมาซื้อข้าวเจ๊แน่ๆเจ๊ละเห็นใจลูกค้าทุกคนของเจ๊จริงๆของที่เก็บไว้ถูกทยอยเอาออกมาขายแล้วก็ทำกำไรให้เจ๊ขุมได้อย่างงาม เพราะว่าเจ๊บวกราคามากกว่าตามท้องตลาดหลายเท่าตัวโดยไม่กลัวว่าใครจะเดือดร้อน แต่เจ๊ก็ทำปากหวานเห็นอกเห็นใจคนที่มาซื้อซึ่งคำพูดของเจ๊นั้นไม่ได้ตรงกับใจตัวเองเลย ช่วยไม่ได้โอกาสที่จะได้เงินมาง่ายๆแบบนี้มีบ่อยที่ไหนกันล่ะน้ำขึ้นมันก็ต้องรีบตักเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว <laughs> ชาวบ้านมีทุกข์ แต่เจ๊ขุมกลับสุขแล้วก็สนุกกับการนับเงินที่ได้มาจากการขูดเลือดขูดเนื้อคนที่กำลังได้รับความเดือดร้อน เพราะว่าคนเหล่านั้นแต่ละวันก็แทบจะไม่พอกินอยู่แล้วเนื่องจากค่าครองชีพนั้นสูงขึ้นแต่ว่ารายรับกลับคงที่ บัญชีของรายจ่ายพุ่งพรวดจนรายรับนั้นกวดไม่ทัน เมื่อก่อนนะกินก๋วยเตี๋ยวชามละยี่สิบเท่านั้นแหละ แต่ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวขึ้นราคาเป็นสามสิบ สามสิบห้ากินชามเดียวท้องยังไม่รับรู้เลยต้องขอเบิ้ลเป็นสองถึงจะพอสบายท้อง แต่เงินในกระเป๋าก็หายวับไปกับตาอีกเท่าตัว โอ้แล้วต่อไปจะทำยังไงกับชีวิตดีวะเนี่ยคิดแล้วกลุ้มใจเว้ย ผู้คนต่างกลัดกลุ้มเพราะว่ารายได้ไม่พอกับรายจ่ายเออ ชาวบ้านที่อยู่แถวบ้านเจ๊ขุมและเป็นลูกค้าที่ร้านขายของชำของแก ทุกคนกำลังประชุมกันเพื่อหารือเกี่ยวกับเรื่องที่ทำให้พวกเขาต้องเดือดร้อนซึ่งเรื่องนั้นก็คือข้าวของเครื่องใช้ในร้านเจ๊ขุมขึ้นราคาเอาพรวดพรวด โดยเฉพาะข้าวสารน้ำมันพืชและน้ำตาลที่เจ๊แกอ้างว่าขาดตลาด แต่ชาวบ้านบางคนที่ได้รับข่าวสารก็กลับคิดว่าฉันว่าเจ๊ขุมแกค้ากำไรเกินควรนะ ใช่ตอนที่ฉันฟังข่าวมันเป็นแค่การคาดคะเน รัฐบาลก็ยังไม่ได้ประกาศขึ้นราคาเลยแต่เจ๊ขุมก็ขึ้นก่อนแล้วแถมขึ้นซะแพงจนพวกเราทุกคนต้องเดือดร้อนกันหมด นั่นน่ะสิ ที่บ้านข้านะถ้าข้าวสารน้ำมันพืชและน้ำตาลหมดพร้อมกันนะวันนั้นเงินเดือนทั้งเดือนแทบจะไม่มีเหลือเพราะต้องเอาไปซื้อของ แพงจากร้านเจ๊ขุมนี่แหละ ถ้าเป็นแบบนี้เราเราจะทำยังไงกันดีวะเนี่ย พวกเราก็ต้องรวมกลุ่มกันแล้วจัดตั้งเป็นสหกรณ์เหมือนที่หมู่บ้านอื่นเขาทำกันเออก็ดีนะถ้างั้นใครจะเป็นตัวตั้งตัวตีล่ะ เมื่อเกิดวิกฤตคนในหมู่บ้านก็ไม่เคยนิ่งดูดายทุกคนก็รวมตัวกันแก้ปัญหาเป็นเรื่องที่ดีมากๆคุณนิตยาก็อยากจะให้คนในรัฐบาลทำแบบนี้บ้างจังประชาชนคนไทยจะได้ยิ้มออกคนบ้านนอก อย่างแกก็จะได้หมดทุกข์กันเสียที แต่ว่าบุคลากรไม่ค่อยพร้อมก็เลยมีการเสนอชื่อกัน แล้วแม่คุณนิตยาซึ่งอยู่ในกลุ่มก็สนับสนุนให้คุณนิตยาเนี่ยเป็นคนจัดการ ลูกสาวข้าสินางนิตยาน่ะมันเรียนจบแล้วตอนนี้มันไปสืบราคาข้าวสารน้ำมันแล้วก็น้ำตาลที่ทางกรุงเทพอยู่ถ้ามันรู้ว่าราคาถูกกว่าร้านเจ๊ขุมมันจะซื้อมาให้พวกเราพวกเราจะได้ไม่ต้องไปซื้อของแพงที่ร้านนั้นอีกแล้วเออก็อย่างนั้นก็ดีอะสิ เอาละเป็นอันว่าถ้าหากว่านางนิตยาลูกสาวป้าแนบกลับมาเราทุกคนจะมารวมตัวกันประชุมอีกทีนะ ไม่นานชาวบ้านก็พบทางสว่างเมื่อนิตยาเดินทางกลับมาบ้านเกิด แล้วก็นำเอาข้าวสารราคาถูกพร้อมทั้งน้ำมันพืชขวดหนึ่งสี่สิบบาทแล้วก็น้ำตาลทรายถุงละสิบสามบาทมาขายให้กับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในหมู่บ้าน เออแล้วนี่นิตยานี่เองจะไม่เอากำไรเลยเหรอ ไม่หรอกจ้ะฉันไม่คิดบวกอะไรหรอกฉันเอาก็แต่ต้นทุนที่ซื้อมาเท่านั้นแหละ เอาค่าน้ำมันรถเองล่ะเองต้องจ้างเขามาไม่ใช่เหรอเองคิดเพิ่มไปเถอะจะได้ช่วยค่าน้ำมันเองไงไม่เป็นไรหรอกจ้าพอถึงยังไงฉันก็ต้องจ้างรถเพื่อใส่ของที่ฉันซื้อมาอยู่แล้วฉันไม่คิดเอาค่าน้ำมันหรอกทุกคนน่ะนะนิตยาเป็นความหวังของคนที่นี่เพราะว่าแกเป็นคนเดียวในหมู่บ้านที่ได้ไปเรียนหนังสือสูงๆถึงกรุงเทพ เมื่อแกเรียนจบกลับมาแกก็มาพัฒนาหมู่บ้านเพราะว่าแกอยากจะให้คนแถวนี้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วก็สิ่งแรกที่แกต้องทำก็คือการรวมกลุ่มสร้างสหกรณ์ เออหนูจะเปิดร้านขายของชำที่มีของทุกอย่างภายในร้านแล้วก็ของเหล่านี้สมาชิกสหกรณ์จะได้ซื้อในราคาที่ถูกใครที่อยากได้ของราคาเท่าทุนก็รีบมาสมัครเป็นสมาชิกกันนะจ๊ะเออสมัครแน่ เพราะว่าข้าไม่อยากจะซื้อข้าวสารราคาถุงนึงเกือบห้าร้อยจากร้านเจ๊ขุมอีกต่อไปแล้วว่ะฉันก็เหมือนกันแหละซื้อน้ำมันขวดละสี่สิบเออมีเงินเหลืออีกตั้งสามสิบนี่ถ้าฉันไปซื้อร้านเจ๊ขุมนี่ไม่เหลือเลยสักกระแดงฮะ น้ำตาลที่ข้าถืออยู่นี่ด้วยร้านเจ๊ขุมขายค่าโลละสามสิบที่นี่สิบสามบาทเอง สหกรณ์ของนิตยาก็เปิดตัวในเวลาอันรวดเร็วแกกลับมาบ้านได้ไม่ถึงวันก็มีผู้คนหลั่งไหลกันมาสมัครเป็นสมาชิก แล้วก็พากันซื้อข้าวสารน้ำมันรวมถึงน้ำตาลที่แกนำมาขายจนวันรุ่งขึ้นบ้านของแกก็กลายเป็นร้านค้าเพราะว่าทุกคนสรุปกันว่าเอาบ้านแกนี่แหละ แม่แนบ จัดตั้งเป็นร้านสหกรณ์แล้วก็ให้นิตยาลูกสาวแกมันจัดการทุกอย่างตามความเหมาะสม ร้านขายของชำแห่งใหม่ก็เลยเปิดขึ้น ซึ่งแน่นอนย่อมเป็นคู่แข่งกับร้านของเจ๊ขุมเพราะว่าทุกคนต่างพากันมาหาซื้อของกินของใช้ข้าวสารอาหารแห้งที่ร้านสหกรณ์ของนิตยา เพราะว่าที่นี่มีแต่ของถูกๆไม่บวกกำไร ส่วนร้านเจ๊ขุมที่กักตุนสินค้ากลับต้องพบกับความผิดหวังเพราะว่าของที่ซื้อมาตุนไว้กลายเป็นของที่ไม่มีคนต้องการ แช่เฮงซวยเงินที่ลงทุนซื้อของมาตุนไว้กลับไม่ได้ทุนคืนมาเลยของก็ยังอยู่หลังบ้านอีกบานเบอะสงสัยจะต้องยอมขายขาดทุนซะแล้วมั้งกู เจ๊ขุมเอาข้าวสารน้ำมันมาขายเท่าทุนแต่ก็ไม่มีใครมาอุดหนุนแก เพราะว่าชาวบ้านนะก็อยากจะดัดนิสัยเจ๊ขุมให้รู้ว่าการกระทำของเจ๊ก็คือการทำกรรมเพราะฉะนั้นเจ๊ก็จะต้องรับกรรมที่ก่อไว้ ตายแล้วเนี่ยฝนตกสาดมาที่กระสอบข้าวได้ยังไงวะดูสิข้าวชื้นหมดเลย แล้วนี่น้ำตาลทรายทำไมมดมันถึงได้ไปกัดไปกินเนี่ยโอ้ยเจ๊งหมดแล้วแบบนี้ขายได้ยังไงเนี่ยเออ ขายก็ไม่ได้แล้วยังมาเสียหายอีกโอ้ยชีช้ำ เวรกรรมมันมีจริงเจ๊ขุมคนขายของชำต้องรับกรรมอย่างทันตาเห็นเพราะไปเก็งกำไรค้าขายเกินราคา ต่อมาแกก็ต้องพบกับความหายนะขาดทุนย่อยยับกับการลงทุนที่แกลงทุนไปแล้วไม่นานร้านของเจ๊ขุมก็ต้องกลายเป็นร้านร้างเพราะไม่มีลูกค้าคนไหนเข้าไปสักคนจนในที่สุด เจ๊ก็ต้องเอาป้ายมาปักไว้ที่หน้าร้าน ขายบ้านพร้อมที่ดินและร้านค้า เจ๊ขุมประกาศขายสมบัติทุกอย่างที่มีอยู่ ซึ่งตอนแรกคุณนิตยาแล้วก็ทุกคนในหมู่บ้านก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแกต้องขายทำไม แต่พอได้เจอกับสามีของเจ๊ขุมก็รู้ว่าแกติดหนี้ธนาคารอยู่เป็นล้าน แล้วสามียังมีหนี้จากการเล่นพนัน เมื่อไม่มีรายได้จากการขายของชำก็ไม่มีเงินจ่ายค่าอะไรต่อมีอะไรสุดท้ายก็ต้องขายสมบัติที่มีอยู่นี่เจ๊เจ๊คิดจะขายทุกอย่างเลยเหรอใช่เจ๊ไม่อยากจะเอาอะไรไว้แล้วอะ ถ้าเจ๊ขายแล้วเจ๊จะไปอยู่ที่ไหนอ่ะก็คงจะไปเช่าบ้านหลังเล็กๆอยู่ในกรุงเทพ แล้วก็ไปทำมาหากินที่นั่นเพราะว่าตอนนี้ที่นี่มันไม่ใช่บ่อเงินบ่อทองสำหรับเจ๊อีกต่อไปแล้ว ตลอดเวลาที่เจ๊ขุมอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้แกมีแต่รายรับเพราะว่าการขายของแกบวกกำไรเอาไว้อย่างมากมาย แต่เมื่อถึงวันที่ของขายไม่ได้เจ๊ขุมก็กลายเป็นหนี้ หนี้ที่เกิดขึ้นเพราะกรรมที่แกทำเอาไว้กรรมที่เจ๊ขุมทำก็คือการเอารัดเอาเปรียบคน โดยไม่สนว่าใครเขาจะเดือดร้อน ขอให้ได้เงินจากคนอื่นมาใส่กระเป๋าตัวเองก็พอใจแล้ว สุดท้ายก็กลายเป็นคนที่ไม่มีเงินแถมต้องขายสมบัติเอาเงินมาใช้หนี้เขาอีก แต่ทุกวันนี้เจ๊ขุมก็ยังใช้หนี้ไม่หมดเพราะว่าบ้านและที่ดินไม่มีใครมาซื้อ ส่วนร้านเจ๊ขุมก็ได้ให้คนมาเช่าขายก๋วยเตี๋ยวซึ่งก็ได้ค่าเช่าไม่มากเนื่องจากอยู่ในเขตต่างจังหวัดแล้วก็มันก็ยังดีกว่าปล่อยให้ร้านร้างไปโดยเปล่าประโยชน์ ได้เงินมานิดหน่อยก็ยังดีกว่าไม่ได้เลย แล้วเงินที่ได้เจ๊แกก็นำไปซื้อหาของกินของใช้ซึ่งก็มาซื้อที่ร้านสหกรณ์ของนิตยานี่แหละ เออนี่หนูนิด เจ๊เอาเงินมาไม่พอนะเจ๊ขอติดไว้ก่อนได้ไหมโอ้ยก็ได้เจ๊ เจ๊จะเอาอะไรบ้างอะ นิสัยนิตยาไม่ชอบซ้ำเติมใครทุกครั้งที่เจ๊ขุมมาซื้อของที่ร้าน แกก็จะให้เจ๊ขุมเนี่ยเอาของที่อยากได้ไปทุกอย่างถ้าเงินไม่พอก็ยังไม่ต้องจ่าย เพราะว่าแกคิดอยู่เสมอว่าเจ๊ขุมกำลังตกอยู่ในสภาพที่ลำบากคนล้มอย่าไปข้ามแต่ว่าต้องช่วยเหลือเขาเพราะเราเป็นคนไทยเหมือนกัน ไทยต้องช่วยไทยอ่าใครมาเป็นนายกคนไหนก็แล้วแต่ก็ต้องคิดแก้ปัญหาให้คนไทยที่ยากจนอยู่ตลอดล่ะครับ คุณถนอมนี่ รู้จักกับคุณยายละม่อมมาตั้งแต่จำความได้ ท่านเป็นคนมีฐานะดีเป็นแม่บ้านของสามีแล้วก็ลูกๆที่คนอื่นต้องอิจฉาแล้วก็น่าจะยึดเอาเป็นแบบอย่างของสังคมทุกวันนี้ หาคนอย่างคุณยายละม่อมได้ยากเต็มที คุณยายละม่อมเป็นคนใจบุญสุนทานให้ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับเพื่อนบ้าน แล้วก็ผู้ตกทุกข์ได้ยากมาโดยตลอด คุณถนอมน่ะเคยเห็นท่าน ลุกขึ้นใส่บาตรพระทุกเช้าถ้าวันไหนไม่อยู่ก็จะให้คนในบ้านทำหน้าที่นี้แทน เวลามีขอทานมาขอท่านก็ไม่เคยว่าเคยด่าเกรี้ยวกราดอะไรสักครั้ง แต่ว่าจะหาเศษเงินใส่ให้ชนิดถึงมือกันเลยทีเดียว คุณถนอมเคยเห็นคนที่โยนเศษเหรียญใส่จอกใส่ขันให้กับขอทานเหมือนไม่เต็มใจจะให้ แถมบางคนยังตะเพิดไล่เอาก็มี มันช่างผิดกันนักกับคุณยายละม่อมคนนี้เพราะว่าท่านไม่เคยออกปากไล่ หรือว่าว่าเขาให้เสียเสียหายหายแถมยังให้ข้าวปลาอาหารไปกินอีกด้วย นอกจากนี้ท่านยังได้ไปสมทบทุนสร้างวัดสร้างศาสนสถาน ทั้งวัดในเมืองแล้วก็ตามบ้านนอกก็เลยนับเป็นผู้ใจบุญโดยแท้ แต่อย่างหนึ่งที่ท่านไม่เคยทำก็คือการเรี่ยไรหรือว่าแจกซองบุญกฐินบุญผ้าป่า แต่ว่าท่านจะใช้วิธีเล่า หรือว่าบอกปากต่อปากใครมีจิตศรัทธาจะทำบุญด้วย ก็นำมาด้วยจิตศรัทธาจริงๆแล้วถ้าเป็นการทำบุญร่วมกับคุณยายละม่อมแล้วใครๆก็เต็มใจที่จะร่วมทำบุญด้วย เพราะว่าท่านไม่มีการอมเงินบุญแม้แต่สลึงเดียว ผิดกับบางคนที่จัดบุญหาเงินใส่กระเป๋าตัวเอง เงินบุญที่ได้มานั้นก็มีการหักค่าใช้จ่ายทุกอย่าง ส่วนหนึ่งก็เข้ากระเป๋าเหลือไปถวายวัดเพียงน้อยนิดพระเณรจะเอาไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟก็แทบจะไม่พอ พวกนี้ไม่ผิดกับเปรตแล้วก็อย่าได้เลียนแบบโดยเด็ดขาดเพราะว่าตายไปแล้วจะตกนรกหมกไหมหรือแม้แต่ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็หาความเจริญกับชีวิตไม่ได้ คนข้างบ้านของคุณถนอมคนหนึ่ง หากินกับวัดอย่างนี้มานานแจกซองผ้าป่าได้ทุกเดือน พอถึงช่วงออกพรรษาก็จะพ่วงซองกฐินมาด้วย จะว่าไปแล้วบางคนเขาใส่ซองให้แค่บาทสองบาทด้วยซ้ำ แต่เงินที่ได้รับมานั้นเอาไปถวายวัดไม่เท่าไหร่ เพราะคุณถนอมเคยไปด้วยครั้งหนึ่งซึ่งก็ไปกันไม่กี่คนแล้วก็มีการนับเงินบริจาคต่อหน้าพระเณร ได้เงินไม่ถึง สองพัน บาทซึ่งก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ ทุกวันนี้คนคนนั้นก็ยังมีชีวิตอยู่แต่ว่าหาความสุขความเจริญไม่ได้ เพราะว่าเป็นที่รังเกียจแล้วก็เอือมระอาของเหล่าเพื่อนบ้าน อีกทั้งครอบครัวก็ไม่เป็นปกติสุขเดี๋ยวลูกเดี๋ยวหลานไปก่อเรื่องก่อคดีขึ้นมา แต่ทุกวันนี้รู้สึกจะเพลาๆเรื่องเรี่ยไรลงไปบ้างเพราะว่าไม่มีใครเขาอยากจะทำบุญด้วย เนื่องจากรู้ว่าแกอมเงินบริจาคนั่นเอง คุณยายละม่อมนี่อาจจะไม่ใช่นักสังคมสงเคราะห์เพราะว่าแท้จริงแล้ว ท่านไม่เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่รางวี่รางวัลหรือเกียรติคุณก็ไม่เคยได้รับอะไรกับเขาสักครั้ง ผิดกับบางคนที่บริจาคเงินไม่กี่บาทก็แต่งตัวโก้ไปรับรางวัลได้แล้ว คุณถนอมเคยไปทำบุญกับคุณยายละม่อม ที่วัดป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นวัดเก่ามาก่อนท่านไปเห็นสภาพวัดมาก่อนแล้ว แล้วก็มีพระจำพรรษาอยู่เพียงรูปเดียว วันต่อมาท่านก็ให้ช่างไปปลูกกุฏิแล้วก็ขุดบ่อบาดาลให้ ต่อมาก็สร้างศาลาสร้างหอระฆังหอกลองเพล ตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างโบสถ์แล้วต่อไปก็จะก่อกำแพงปูนกั้นเขตวัด แทนไม้ไผ่แล้วก็ลวดหนาม วันนั้นท่านนำเงินที่ได้ไปบอกบุญเพื่อนบ้านแล้วก็คนรู้จักกัน โดยนับเงินกันต่อหน้าพระและคนที่ไปร่วมบุญ ปรากฏว่าได้เงินถึง แปดหมื่น บาทแล้วท่านบอกกับทุกคนว่าใครบริจาคมากใครบริจาคน้อยก็ได้บุญทัดเทียมกันเพราะว่าทุกบาททุกสตางค์ได้นำมารวมกันเป็นหนึ่งเดียวแล้ว วันนั้นก็มีทั้งเสียงปรบมือและเสียงเฮลั่นอยู่นานสองนาน ชีวิตเมื่อมีเกิดก็ต้องมีดับเป็นของธรรมดาและไม่มีใครหลีกเลี่ยงความจริงนี้ได้สักคน สามีของคุณยายละม่อมเสียชีวิตด้วยโรคชราอย่างสงบ ด้วยวัยแปดสิบต้นๆงานศพแต่ละวันจะมีผู้คนที่ให้ความเคารพนับถือไปร่วมงานกันอย่างหนาแน่น แม้กระทั่งวันเผาก็มีฝนตกโปรยปลายเป็นละออง แต่ผู้คนก็มาร่วมงานกันอย่างมืดฟ้ามัวดิน คุณยายละม่อมสูญเสียสามีไปแต่ท่านก็ยังปฏิบัติตนเหมือนเดิม คือจะเข้าวัดมากขึ้นแต่ก็ไม่ทิ้งเรื่องทาน แม้แต่ของเก่าหรือว่าของที่ทิ้งแล้วก็จะเก็บเอาไว้ให้คนรับซื้อของเก่าเอาไปขายโดยไม่เอาเงินแม้แต่บาทเดียว คุณงามความดีและผลกรรมของคุณยายละม่อมเห็นได้อย่างชัดเจน ก็คือเรื่องสุขภาพของท่านเพราะว่าแม้จะใกล้หลักแปดแล้ว แต่ท่านก็ยังแข็งแรงกระฉับกระเฉงอยู่ คุณถนอมไม่เคยเห็นท่านเจ็บไข้ได้ป่วยถึงขั้นต้องล้มหมอนนอนเสื่อสักครั้ง ท่านจะไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจสุขภาพด้วยตัวเองทุกเดือน แล้วก็ได้ยาบำรุงกำลังติดมือกลับมานิดๆหน่อยๆ แต่ท่านก็เอามาแจกให้คนอื่นซะหมด คุณถนอมเห็นคุณยายละม่อมที่ไหน จะต้องยกมือไหว้ทุกครั้ง แล้วท่านก็จะถามถึงความเป็นอยู่ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเช่นเดียวกัน หันไปมองทางลูกหลานของคุณยายละม่อมกันบ้าง ลูกๆแต่ละคนล้วนได้ดิบได้ดีมีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตพวกหลานๆก็มีแต่คนเรียนสูงๆไม่เคยมีเรื่องเสื่อมเสียเลยแม้แต่คนเดียว แต่ว่าเชื่อไหมว่าครอบครัวนี้ไม่เคยได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติอะไรเลยสักครั้ง คุณยายละม่อมจะไปจ่ายตลาดเองทุกวันโดยให้หลานช่วยถือตะกร้าให้ บ้านก็อยู่ห่างจากตลาดประมาณ สามสี่ร้อยเมตรก็เดินเอา ท่านบอกว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัวก็น่าจะจริงของท่าน เพราะว่าไม่เคยเห็นท่านป่วยเลย ครอบครัวของคุณยายละม่อมเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมีคนนับถือและยกย่องมากมาย และคุณงามความดีของคุณยายละม่อมก็ยังส่งผลไปถึงลูกๆหลานๆอีกด้วย แต่โดยนิสัยส่วนตัวของแต่ละคนแล้วก็ไม่เคยมีเรื่องเสียหายสักครั้ง ซึ่งคุณถนอมคิดว่าพวกลูกๆหลานๆเนี่ยคงจะได้แบบอย่างจากคุณยายละม่อม แล้วก็คุณตาพัดที่เสียชีวิตไปแล้วนั่นเอง มีอยู่วันหนึ่งคุณถนอมไปจ่ายตลาดแล้วพบกับคุณยายละม่อมก็ยกมือไหว้ท่านเหมือนทุกครั้งแล้วท่านก็ให้ศีลให้พรให้อายุมั่นขวัญยืนก่อนจะชวนไปทำบุญในอาทิตย์หน้า คุณถนอมไม่ปฏิเสธแล้วก็ตั้งใจจะร่วมทำบุญกับท่านสองร้อยบาท ตามกำลังที่มีอยู่ท่านบอกว่าจะเอารถของลูกๆหลานๆไปเองห้าหกคัน คุณถนอมก็เลยรับปากท่านว่าจะขอติดรถไปด้วยซึ่งท่านก็บอกว่าให้ไปถึงบ้านก่อนเจ็ดโมงนะ เพราะว่าจะเดินทางตอนเจ็ดโมงตรง คุณถนอมก็กลับมาบ้านก็เอาเงินที่จะร่วมทำบุญใส่ซองไว้แต่เนิ่นๆเพราะกลัวว่าเมื่อถึงวันนั้นแล้วเงินอาจจะขาดมือ คุณยายละม่อมมีกำหนดจะไปทำบุญอาทิตย์หน้าแต่ท่านก็ได้เดินทางไปที่วัดก่อนสามวัน เพื่อจะนัดหมายพระเณรและชาวบ้าน วันนั้นท่านให้หลานชายพาไปโดยไปกันแค่สองคนเท่านั้น ขาไปก็ไม่มีอะไรแต่พอขากลับปรากฏว่ามีควายวิ่งตัดหน้า หลานชายที่เป็นคนขับรีบหักพวงมาลัยด้วยความตกใจแล้วรถคันนั้นก็พุ่งเข้าปะทะกับต้นไม้ใหญ่ข้างทางอย่างแรง จนกระโปรงหน้ายุบงอเป็นเศษเหล็ก ในสภาพอย่างนั้นคนที่นั่งตอนหน้าอาจจะถึงแก่ชีวิตได้ แต่ปาฏิหาริย์นั้นยังมีอยู่คุณยายละม่อมที่นั่งอยู่ตอนหน้ากับหลานชายไม่ได้รับบาดเจ็บเลยแม้แต่น้อย ส่วนหลานชายนั้นแขนขาแพลงเดินขโยกขยเยกอยู่เกือบอาทิตย์ถึงได้เดินเหินได้ตามปกติ หลังจากอุบัติเหตุได้สี่วันคุณยายละม่อมพร้อมลูกหลานก็ได้เดินทางไปทำบุญที่วัดตามที่บอกใครต่อใครเอาไว้ และวันนั้นคุณถนอมก็ไปด้วยท่านยิ้มแย้มอย่างคนอารมณ์ดีแล้วก็เป็นกันเองกับทุกคน จึงไม่แปลกที่ท่านจะเป็นผู้มากด้วยผลกรรมแห่งความดีที่สะสมมา ตั้งแต่คุณถนอมจำความได้ แม้กระทั่งทุกวันนี้ท่านก็ยังแข็งแรงดีอยู่และยังไปวัดทำบุญประจำ นอกเหนือจากการลุกขึ้นใส่บาตรพระยามเช้าแล้วสิ่งดีๆงามๆอย่างเนี้ยหาได้ไม่ยากหากทุกคนจะละเว้นสิ่งที่ไม่ดี คุณถนอมไม่ได้คิดที่จะชมคุณงามความดีของคุณยายละม่อมเพียงคนเดียวเท่านั้นเพราะเชื่อว่ายังมีอีกหลายคนที่ประพฤติปฏิบัติตนอย่างนี้อีกมาก เพียงแต่ว่าตอนนี้คุณถนอมเห็นแค่คุณยายละม่อมเพียงคนเดียวเท่านั้นครับ